And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันพุธพรุ่งนี้พฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วนะครับผมพูดแบบนี้เสมอเลยทุกๆ ครั้งที่มันถึงเวลาที่จะต้องแบบมาดูข่าวสารอาหารแห้งกันนะครับผมว่าเออมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่จะไปดูของใหม่เนี่ยมาดูของเก่าก่อนนะเผื่อใครตกข่าวเอ้ยตกข่าวเออถูกแล้วสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือว่าเล่นน้อยนะครับผมก็อาจจะพลาดบางกิจกรรมไปได้นะครับผมแนะนำเลยสำหรับใครที่พลาดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเข้าไปปั๊มแมตช์นะครับผมเล่นเอ่อจับเครื่องจับคู่สองเครื่องก็ได้นะครับผมอีกเครื่องนึงสู้กันนะครับแล้วก็กดแบบทำเข้าประตูตัวเอง <laughs> การตั้งโอด golden goal ก็ได้ได้สองเครื่องเลยนะครับผมเล่นให้ครบ ยี่สิบห้า แมตช์นะครับผมก็จะได้ Showtime เปิดฟรีเลือกหนึ่งตัวนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเก็บไปแล้วเลือกกันไปแล้วนะครับผมแต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมหรือว่าอาจจะยังไม่ครบหรือยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยก็เข้าไปเก็บกันด้วยนะครับและบางครั้งเราก็อาจจะลืมหรือว่าไม่ได้ทันสังเกตเลยนะครับว่ามันมีแพ็คใหม่มาอีกแล้วเหรอแพ็คเก่ากำลังจะหมดแล้วเหรอก็คือแพ็คดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผมแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่แบบเป็นสายทำคอนเทนต์ลีกนั้นลีกนี้ลีกนู้นนะครับผมหรือว่าจะทำ full team นะครับก็มีดราก้อนบอลไปแลกกันหรือบางคนก็แลกแล้วก็ย่อยเอาเศษ booster นะครับผมก็หมดเวลาเหมือนกันนะครับผมแพ็คดราก้อนบอลนะแต่ว่า eFootball League หรือว่า Ranking ยังไม่ตัด phase นะยังไม่ตัด season นะครับผมแต่ว่าแพ็คดราก้อนบอลหมดแล้วบางทีมันมาพร้อมกันบางทีก็แยกกันนะครับรอบนี้จะหมดแล้วนะครับ Player of the Month บราซิลตุรกีอะไรพวกนี้นะครับบางแพ็คยังไม่หมดนะครับเออถ้าเป็นแพ็คแบบใหญ่อะส่วนใหญ่ก็จะหมดพร้อมกับพวกเอ่อตัด phase ลีกนะครับผม eFootball League นะครับหรือว่า Ranking นั่นเองนะครับส่วนแพ็คอื่นๆที่เหลือก็ตามปกติเลยนะครับผมอ่ะอันนี้คือสิ่งที่จะหมดเนาะถ้าดูดีๆใน Event Challenge Event ตรงนี้นะครับผมหน้าปกเนี่ยเป็นบาร์เซโลนานะครับก็เป็น Challenge Event ที่ไปเก็บทองนั่นแหละนะครับผมหน้าปกเป็นบาร์เซโลนาซึ่งมันมาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็หมดวันจันทร์ที่จะถึงนะครับก็หมายความว่ามันคาบเกี่ยววันพฤหัสบดีพรุ่งนี้นะครับผมเป็นไปได้ไหมว่ากิจกรรมมันจะล้อกันกับอันนี้ก็คือกิจกรรมครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีบาร์เซโลนาหรือเปล่าครับหรือว่าปีนี้งดหรือว่าปีนี้แบบเบาบางนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากเพราะว่าอย่าลืมว่าจนถึงตอนนี้พูดกันเยอะนะครับพูดกันหนาหูเลยว่ามันจะต้องมาจะต้องมีเป็นการคาดการณ์แบบนู้นแบบนี้นะครับแต่จนถึงนาทีเนี้ยมันยังไม่มีอะไรที่เป็นทางการนะครับบอกว่ากิจกรรมครบรอบของบาร์ซ่าจะมาแน่ๆอะไรเงี้ยนะยังยังไม่มีความชัดเจนหรือยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะจากทางการนะครับแต่โอกาสเป็นไปได้ไหมโอกาสเป็นไปได้เยอะนะครับหรือว่าจะเป็น Black Friday ไหมพูดอีกแล้ว Black Friday อีกแล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้อะไรชัวร์ๆนะครับผมอันนี้ชัวร์ๆทางการนะครับผม <laughs> ก็คืออะไรครับเนี่ยทีมชาติซามูไรจริงๆชุดแข่งของทีมชาติญี่ปุ่นบอกเลยว่าสวยนะครับผมตั้งแต่สมัย Winning Eleven เลยนะถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดาเป็นแบบสีน้ำเงินสีขาวเหมือนกับคล้ายๆอิตาลีคล้ายๆฝรั่งเศสแต่จริงๆมันสวยนะดูแบบลวดลายไม่เยอะแต่มันสวยนะครับผมและนี่คือชุดแข่งประจำทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผม เจ เอฟ เอ ของ eFootball ในเวอร์ชั่นวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีชุดแข่งมาอัปเดตนะครับคือเราอาจจะไม่ได้มองแค่ ชุดแข่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในเมื่อมีการอัพ patch ข้อมูลของเสื้อแข่งชุดแข่งแน่ๆเนี่ยญี่ปุ่นแน่ๆใช่ปะเพราะฉะนั้นพี่โคคงไม่ใจร้ายทำมาแค่ทีมเดียวแหละครับผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมีทีมชาติอื่นๆอีกหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อสโมสรหรือว่าลีกบางลีกใดๆก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะต้องมีการอัปเดตชุดแข่งมาเพิ่มนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีว่าจะมีใครบ้างหรือบางทีแกก็ไม่ประกาศเลยนะคือเราจะรู้กันเองตอนเข้าไปเล่นเลยนะครับผมไม่มีประกาศรายละเอียดว่ามีทีมชาติอะไรบ้างบางทีเราต้องสังเกตเองด้วยนะครับผมเนาะปัจจุบันนี้แพทปัจจุบันนี้ยังมีทีมชาติไหนไหมที่แบบหรือว่าสโมสรไหนไหมที่แบบว่ายังไม่ยังไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันไทยลีกครบหรือยังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ อะไรทำดีแล้วก็ว่าดีครับก็ขอแสดงความยินดีปลื้มปิติยินดีกับทาง eFootball ด้วยนะครับผมได้รางวัลจาก Google Play Google Play ก็ขอก็คือ Android นะครับผมได้รับรางวัลอะไรครับเนี่ยเป็นเหรียญทองเลยฮะ Best of สองพันยี่สิบห้า ครับคือทาง Google Play เนี่ยเขาก็จะมีการมอบรางวัลสำหรับแอปพลิเคชันและเกมใน Google Play นะครับผมในโหมดต่างๆนะครับผมซึ่งในปีนี้นะฮะ eFootball เนี่ยได้รับรางวัลเป็นครั้งแรกในโหมดอะไรรู้ไหมในโหมด Ongoing Award นะครับผมหรือว่าโหมดที่เกมที่สร้างสรรค์ผลงานยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนี่เฮ้ยบางคนอาจจะย้อนแย้งกับความรู้สึกนะครับโอ้โหทำไมเกมกากได้รางวัลนี้เขาเอาภาพรวมแล้วก็ผลโหวตนะรางวัลนี้เนี่ยมันจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการอัปเดตคอนเทนต์เนื้อหาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะสังเกตได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาปีนี้นะฮะทาง eFootball เนี่ยก็มีการอัปเดตข้อมูลอยู่เป็นประจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดนะครับการปรับปรุงปัญหาเรื่องของแพ็คตำนานนะครับผมเรื่องของคอนเทนต์ปรับปรุงคุณภาพปรับปรุงกราฟิกเนี่ยทุกๆวันพฤหัสบดีเนี่ยผมก็ต้องมาพูดเรื่องนี้เสมอนะครับมันก็มีการปรับปรุงอยู่เสมอเลยนะครับผมเนาะแต่ในภาพของผู้เล่นบางคนนะครับอาจจะมองว่าให้ปรับปรุงดีแค่ไหนปรับปรุงอย่างไรได้รางวัลอะไรเนี่ยมันก็ไม่ถูกใจเราอยู่ดีนะครับผมเพราะเราอาจจะอยู่ในมุมมุมมุมหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่เห็นมุมอื่นที่มันดีนะครับมุมของคนที่คิดว่าไม่ดีก็คืออาจจะเป็นเรื่องของออนไลน์มันแหลกมันหน่วงนะครับผมนั่นแหละครับอะไรที่ไม่ดีก็ต้องปรับปรุงถูกป่ะแล้วก็พี่โคก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะมีเซิร์ฟเวอร์ในไทยไงแต่ว่าก็ล่าสุดก็เลื่อนไปปีหน้าไงปีหน้าแบบยังไม่ได้ระบุเดือนด้วยนะแต่ถ้าเราตัดเรื่องนี้ออกไปล่ะมันก็จะมีเรื่องอื่นนะครับลองลองนึกภาพดูนะฮะใครดูคลิปเป็นประจำก็จะรับทราบข้อมูลข่าวสารอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนครับมันไม่มีเกมไหนที่ไม่มีปัญหาครับผมเราอาจจะไปเจอปัญหาที่เราไม่ชอบนะโดยตรงนะฮะมันก็เลยทำให้เราหงุดหงิดนะครับผมหรือว่า gameplay ไม่ชอบเล่นกองหลังยากเล่นคุมอ่ะมันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะครับผมแต่รางวัลนี้เนี่ยก็มันเป็นรางวัลที่เป็นทางการเนาะก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับผมและภาคภูมิใจด้วยกับเกมหลักที่เราเล่นนะครับใช่เกมหลักคุณป่ะ eFootball ใช่เกมหลักคุณเล่นป่ะเอออ่าอย่างไรก็ตามนะครับผมได้ลองไปค้นหาว่าเออรางวัลนี้เนี่ยทาง eFootball เป็นเกมที่ดีที่สุดเลยเหรอ สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ จริงๆแล้ว Ongoing Award เนี่ยก็เป็นรางวัลที่ให้สำหรับแอปหรือเกมที่แบบสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งมันก็จะมีแยกย่อยเป็นเขตภูมิภาคอีกทุกคนนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ดูเนื้อหาในรายละเอียดเนี่ยผมไปสรุปมาให้แล้วก็คือว่าเขาได้รับรางวัลในเขตภูมิภาคพวกญี่ปุ่นเกาหลีและบางประเทศเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ใช่เนื้อหาในรายละเอียดตามลิงก์ที่พี่โคเขาแนบมาแล้วผมก็ลองกดเข้าไปอ่านดูนะครับก็ในเขตภูมิภาคเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่นะครับอืมแต่ตรงนี้น่าคิดต่อนะครับว่าไม่รู้ว่าจะเอามาเป็นเป็นข้อมูลในการแจกรางวัลอะไรให้เราหรือเปล่านะ <laughs> ใช่ปะเออได้รางวัลทั้งทีก็แจกการ์ดไฮไลท์สักตัวหนึ่งก็ยังดี <laughs> อยากได้ปะล่ะ เออแจกให้หน่อยก็ยังดีนะอะไรก็ได้หรือเปิดฟรี Epic ก็ได้ Epic Showtime สักครั้งหนึ่งอ่ะในแพ็คต่อไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะเออน่าคิดน่าคิดอ่ะต่อไปครับก็คือแน่นอนนะฮะทุกๆวันพุธพี่โคก็จะเปยภาพเงาการ์ดเขียวหรือว่า trending card ออกมานะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นคิวเตะทีมชาตินะครับก็จะเป็นการ์ดเขียวเวอร์ชันทีมชาตินะครับผมก็จะมีเปยออกมาสามคนนะครับผมซึ่งภาพเงาภาพเงาแบบเนี้ยมันมองออกชัดเจนนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับคนแรกแล้วกันนะครับมี booster ทั้งสามคนเลยนะครับคนแรกเนี่ยท่ายิงแบบนี้เหมือนท่าแบบกำลังกระโดดถีบประตูนะ <laughs> ใครล็อกประตูกระโดดถีบออกอีกนะจริงๆแล้วเขาก็คือแตนแตนแตนกองหน้าจากสโมสรอาเซนอักมานะครับผมในลีกดัตช์เอดิวิซีนะครับผมก็คือทรอยแพรลอตนะครับผมกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์นะครับร่างนี้เนี่ยทำมาเป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับก็คือ Playing Style ใหม่ที่แตกต่างจากการ์ด standard การ์ดหลักนะครับรู้จักกันไหมของไม่ดีจริงพี่โคไม่เอามานะเว้ย <laughs> เอาคนที่สองแล้วกันนะครับโอ้โหเห็นเงานี่คือบางคนอ๋อเลยครับผมทำผลงานได้ดีมากนะครับ การใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับผมเขาก็คือจอมมารบูอีกหนึ่งร่างครับผมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับผมกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวอร์ชั่นทีมชาตินอร์เวย์นะครับเฮ้ยแต่เมื่อคืนนี้ใครดูสกอตแลนด์ไหมสกอตแม็กโทมิเน่นะตีลังกายิงลูกแรกอ่ะเออสกอตแลนด์กับเดนมาร์กใช่ไหมอูตีลังกายิงอย่างเหนือแต่ว่าผลมันเพิ่งเตะเมื่อคืนนะครับถ้าถ้าเป็นแม็กโทมิเน่เนี่ยถ้ามาน่าจะต้องเป็นอาทิตย์หน้านะไม่รู้ว่าทำหรือเปล่าแต่ว่ามันถ้าเตะแบบกลางสัปดาห์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำอ่ะเออพลาดเลยนะแม็กโทมิเน่ตีลังกายิงอย่างสวยเลยครับอันนี้เป็นฮาแลนด์นะครับเป็นฮาแลนด์นะครับผมเป็น skill outside curler นะครับผมก็ใครที่ไม่ชอบว่าเขาสามารถใช้ได้แค่เท้าซ้ายเท้าเดียวนะครับผม outside curler อาจจะเป็น skill ทีเด็ดของเขาก็ได้นะครับผม <laughs> การปั่นก้อยไปเลยนะครับเท้าขวาไม่ได้ปั่นก้อยไปซะเลยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมมี off the ball บวกสามด้วยนะครับ off the ball นี่ก็คือพวกเรื่องของการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลนะเนาะภาพเงานี้ก็คือทีมชาติเยอรมนีครับนิกกี้วอลเทอร์มาเดอร์กองเอ้ยไม่ใช่กองหน้าดิเป็น กลางรุกนะครับผมของแมนเชสเอ้ยของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมทีมชาติเยอรมนีนะฮะมีค่า off the ball บวกสาม off the ball ตรงนี้น่าจะไปเพิ่ม stat เรื่องของเกมรุกเนาะ offensive awareness หรือพวก finishing นะครับผมอืมก็เดี๋ยวนี้การ์ดเขียวมักจะเปยมาเลยนะครับว่าเด่นเรื่องอะไรในการ์ดเวอร์ชันนี้นะครับเพราะว่าในชีวิตจริงที่ทำผลงานจากที่มาที่ไปในแมตช์นั้นๆเนี่ยนะครับเขาโดดเด่นเรื่องอะไรเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลของฟันเดอร์เฟนนะที่ตะลุยเดี่ยวขึ้นไปยิงประตูได้ก็จะบอกมาระบุมาเลยว่าค่าพลังจะเด่นด้านไหนนะครับอ่ะนี่คือการ์ดเขียวในวันพรุ่งนี้นะครับใครเป็นสายการ์ดเขียวก็รอจัดไปนะครับอ่ะส่วนถ้าเป็นเรื่องของแพ็คใหม่แพ็คใหญ่นะครับผมแพ็คใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Epic หรือ Showtime เนี่ยก็ณตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับผมยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็การคาดการณ์ที่แม่นยำก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะครับผมก็รอลุ้นอยู่ว่ากิจกรรมครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีของบาร์ซ่าจะมาไหมนะถ้ามาก็คงมาได้แล้วล่ะหรือจะเป็น Black Friday ไหมนะครับนาทีนี้เนี่ยก็เป็นการคาดการณ์กันไปนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆเที่ยงๆนี้อาจจะมีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมหรือไม่แน่เช้าๆพี่โคอาจจะเปยตำนานใหม่มาอีกหรือเปล่าวะ <laughs> สัปดาห์ที่แล้วก็เปยเปเป้มาไงสัปดาห์นี้จะเปยคนอื่นอีกหรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ทำคลิปให้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมบทวิเคราะห์ด้วยนะครับโอเคฮะประมาณนี้ฮะใครไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครยังไม่ได้จัดเปเป้นะครับผมก็วันสุดท้ายแล้วเด้อ